โอมชานติ วันนี้วันที่1เดือนกันยายนปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ให้หยุดจดจำร่างกายของลูกและทุกๆคนอื่นๆเหล่านั้น และให้นึกถึงพ่ออย่างแม่นยำอย่างที่ท่านเป็น และท่านเป็นอะไร และให้พิจารณาตัวลูกเองเป็นจุดแล้วก็จดจำพ่อในรูปของจุด คำถามของเมอรีในวันนี้ ความรู้อะไรที่ลูกๆได้รับจากพ่อเท่านั้นในเวลานี้ ความรู้ที่ไม่มีใครอื่นใดสามารถให้กับลูกๆได้ คำตอบลูกมีชีวิตอยู่ด้วยกันเช่นสามีและภรรยา ลูกดูแลบ้านเรือนของลูกแล้วก็ยังคงอยู่อย่างบริสุทธิ์พ่อนั้นได้ให้ความรู้กับลูกนี้ในเวลานี้ ไม่มีใครอื่นใดสามารถให้ความรู้นี้ได้ ลูกจะต้องบริจาคกิเลสทั้งห้า กิเลสหลักๆก็คือตัณหาราคะ ซึ่งลูกจะต้องพิชิตมัน ให้ได้อย่างสมบูรณ์ โดยการจดจำผู้ทรงอำนาจเท่านั้น และทำตามคำสั่งของท่าน ลูกๆจะได้รับกำลังสำหรับสิ่งนี้ได้สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงเอาพ่อไว้ในหัวใจของลูก และให้คงอยู่อย่างมีความสุขในการได้รับสมบัติ แน่นอนลูกจะต้องกลับมาเป็นผู้ที่บริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ จุดที่สองเพียงแต่คิดว่า แต่ละดวงญาณนั้นแสนเล็กอย่างไร แต่ละดวงญาณนั้นมีบทบาทอันไม่เสื่อมสลาย บันทึกไว้ภายในตัวเขาอย่างไร จงมาเป็นจุด แล้วก็อยู่ในการจดจำของพ่อผู้เป็นจุด พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ที่ฉลาดและมีภูมิปัญญาที่สุด และเพียงแต่ให้ความสมัครใจของลูกด้วยความมุ่งมั่น และได้รับตอบแทนเป็นล้านล้านกำลังสองเท่า ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ที่ฉลาดและมีภูมิปัญญาที่สุด เพียงแต่ให้ความสมัครใจของลูกด้วยความมุ่งมั่นครั้งเดียวเท่านั้น และได้รับตอบแทนล้านล้านกำลังสองเท่า ลูกๆที่ฉลาดที่สุดและมีภูมิปัญญาที่สุด จะให้ข้าวที่ไม่ได้ล้างหนึ่งหยิบมือแล้วก็สร้างโชคล้านล้านกำลังสองเท่า พวกเขาเพียงแต่ให้ข้าวและในการตอบแทนของสิ่งนั้นได้รับพลังทั้งหมด สมบัติทั้งหมดและก็มากกว่าอาหารที่มากกว่า36อย่าง อย่างไรก็ตามในเวลาของการให้เหมือนกับที่ซูดาม่า แม้นยังให้มากเท่านี้ บางคนนั้นแอบซ่อนไว้ภายใต้แขนของเขา พ่อนั้นสามารถที่จะเอามันได้โดยการดึงมาจากลูกๆเหล่านั้น แต่ถ้ามันถูกเอามาจากลูกๆ ลูกก็จะไม่ได้รับตอบแทนมันมาก เพราะฉะนั้น เมื่อลูกได้ให้แม้แต่ ความสมัครใจเพียงแค่ครั้งเดียวของลูก ด้วยความมุ่งมั่น มันก็เป็นเหมือนกับการได้รับล้านล้านกำลังสอง นี่คือการอยู่อย่างฉลาด มีประโยชน์ในการให้ในหนทางเช่นนี้ คติพจน์ผู้ที่เฝ้าดูทุกเกมด้วยการละวาง เช่นผู้เฝ้าดูจริงๆแล้ว คือผู้เฝ้าดูที่ละวาง ผู้ที่เฝ้าดูทุกเกมด้วยการละวาง เช่นผู้เฝ้าดูที่ละวางจริงๆ คือผู้เฝ้าดูที่ละวาง อัจฉะ โอมชานติ